วันนี้ อี พี แรกเลย
ครับ
ครับผม
ได้ดูกัน เคยได้ดูของพีมาก่อนไหม
อ๋อใช่
ยังไม่ได้ดูเลยครับอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้ดูพร้อมแฟนๆเหมือนกัน
ยังไม่ได้ดูใช่
พวกเราก็
ใช่
ตื่นเต้นกันมากๆว่า
อืม
มันจะเป็นยังไงจะออกมาเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
คือวันนี้ได้ดูพร้อมกับแฟนๆแล้วก็
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
คนยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เป็นไงบ้าง
กับการทำงานในซีรีส์เรื่องนี้ของแต่ละคน
อ๋อกับการ
อืม
อ่าก็สนุกครับ
อ้าวพัดก่อนเลยอ่ะ
สนุกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมัน ภูมิมัน
ภูมิใจ
อิ่มใจใช่เพราะ
ภูมิใจใจ
อืม
ว่าแบบ
เออใจ
ได้ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีใช่พี่ๆทุกคนแบบ เขาดูแลเราดี
เขินเลย
อืม
ใช่ครับพูดจากทีมงานทุกคนเลยครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือดูแลผมดีมาก
อืม
ที่แนะนำอะไรกับเรา
ก็ทั้งในเรื่องของการแสดงเรื่องเรื่องการวางตัวหรือแบบบุคลิกภาพแบบแทบจะทุกอย่างเลยครับเพราะว่าผมใหม่มากๆกับวงการนี้
อ่ะผมพูดถึงพี่พี่มองเสือคนแรกเลยเสือต้องเป็นพี่พี่แน่
ไม่ผมดูแก่สุดเลยเหรอครับ
พี่ พี่เสือ
ไม่ใช่ไม่ใช่แกสุดเหรอ
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ดิ เอาพี่พีพี่พี
แหมห่างเดือนห่างเดือน
ไอ้ยังไงเสือสำหรับการทำงานเรื่องนี้กับน้องเพื่อน
ครับผมก็อย่างที่คอปเตอร์บอกว่ามาทำงานกองเนี้ยทุกคนมีความสุขมากด้วยความที่พี่พีและและดึงคำพูดพี่มาด้วยว่ามันมีความเป็น
อ่าฮะ
unity เดียวกันใช่ทุกคนมองเห็นเป้าหมายที่ค่อนข้างตรงกันการทำงานมันเลย
อืม
อืม
สนุกขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็แบบ เหมือนแบบคนนี้ล้มคนนี้ช่วยคนนี้ล้มคนนี้ช่วยมันมีการช่วยกันตลอดเวลาให้แบบได้เดินต่อไปต่อมันเลยเป็นกองที่รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้มาทำงานครับ
อืม
อืมใช่ครับ
ๆแต่เต้นลูก
เหมือนกันครับรู้สึกว่าจริงๆชอบ กองนี้อย่างหนึ่งเหมือนที่คอปเตอร์บอกเลยว่าทีมงานเนี่ยใส่ใจมากๆไม่ใช่ในแค่แบบทำงานนอกกองแต่ว่าในกอง part ของการตัดต่อ part ของ ต่างๆในการ production หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าชอบมากๆเพราะว่าตอนตอนถ่ายจริงๆอ่ะพุ่มกับคือ detail มากๆแบบมากๆเลย
อืม
ไม่ปล่อยผ่านคือ take ที่จะได้ไปเห็นในโรงหนังเนี่ยหรือ อี พี หนึ่งที่ทุกคนจะได้ดูเนี่ยเป็น take ที่ดีที่สุดของพวกเราแล้วครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ลุ้นไปพร้อมกันครับตอนนี้ครับผม
ครับ
อ่ะพี่เป็นไงบ้าง
ก็โหพูดกันไปซะหมดเลยของผมก็เชื่อว่าวันนี้ก็คงเป็นวันที่ที่พวกเราทุกคนรอคอยกันมาเพราะว่ามันเหมือนสิ่งที่เราทำกันมาเกือบครึ่งปีที่ที่เตรียมเตรียม
เออแย่ง
เตรียมงาน process
process เตรียม process มาค่อนข้างนานวันนี้ก็จะได้ได้ออกสู่สายตาทุกๆคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นตื่นเต้นเหมือนกัน
คือทำนวนิยายเรื่องนี้ค่อนข้างจะมีชื่อดังมาก
อะไรนะครับ
ครับ
นวนิยายเรื่องนี้ค่อนข้างจะจะดังมากทีนี้พอเราทั้งทั้งสี่คนต้องมารับตัวรับบทเป็นตัวละครในในนวนิยายเรื่องนี้กดดันไงขนาดไหนในการทำงาน
ครับ โอ้ยกดดัน
กดดันสำหรับผมเองผม
กดดัน
ไม่ได้กดดันในเรื่องของอื่นๆอะไรเงี้ยผมกดดันในตัวผมเองมากกว่าว่าเราจะเล่นตัวแสงใต้ออกมาได้เป็นยังไงแล้วออกมาได้ดีแค่ไหนหรือเปล่าเพราะว่า
อืม อืม
พอมันมีนิยายแล้วอะครับ คนก็คาดหวังว่าแสงใต้จะเป็นเหมือนในนิยายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า ความกดดันมันอยู่ตรงนั้นมากกว่า แต่ว่าเราก็ทำ part ของเราให้ดีที่สุด เพราะว่า
อืม
เราก็มี mindset ของเราเหมือนกันในการปูตัวละครว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนติดตาม แล้วก็ คอย support พวกเราด้วยครับ
ครับ
ใช่
ทำการทำการบ้านกับบทของตัวเองหนักกันขนาดไหน
อุ้ยก็ก็หนักเหมือนกันอย่างอย่างของผมกับเติ้ลเนี่ย พอพอเราต้องเล่นเป็นคนหูดับอะไรเงี้ยครับมันก็มันก็ต้องแยก sense sense ประสาทกันให้ออกอะไรเงี้ยครับหรือว่าถึงขั้นเวลาฝนตกก็ต้องสู้กับฝนกันอะไรเงี้ยครับก็ก็ทำการบ้านกันค่อนข้างหนักมาก
เรามีเคยศึกษามาก่อนนะคะว่าอาการหูดับตอนฝนตกเป็นยังไง
ๆก็ก็มีเหมือนกันมีเหมือนกันเหมือน
คนนี้คือ research เยอะมาก
ใช่ใช่
ด้วยความที่นิสัยเขาเป็นหมออยู่แล้ว
ไม่ไม่ขนาดนั้นอืมก็เหมือนเอามาแชร์แชร์กันนะครับว่าอย่างอย่างอย่างมากอ่ะอย่างอย่างน้อยที่สุดถ้าเราไม่ได้ยินอะไรเลย sense ตาหรือว่าจมูกเราจะชัดขึ้นใช่เราก็จะเปลี่ยนจากการมองตาอาจจะเป็นมองปากคนที่เขาพูดกับเราว่าเขาพูดอะไรแล้วเราก็แปลความหมายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ฮะ
ไม่มีอะไร
เนี่ยอย่างเงี้ยประมาณนี้
เมื่อกี้หูดับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่
อย่างอย่างอย่างซีรีส์เรื่องเป็นซีรีส์ขับเรื่องของความรักเนอะ
ครับ
ครับผม
จากจากคนหนึงอาจจะเชื่อมั่นในความรักอีกคนอาจจะไม่เชื่อในเรื่องของผมลิขิตของความรักเลย
อืม
อ่า
พอมาจะต้องมาเจอกันในในในบทบาทอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอ่ะ
เรื่องจริงก็เป็นอย่างนั้น
เรื่อง
<laughs> ผมเนี่ยจะเป็นคนโดนลุม คือผมจะเป็นคนที่เราผมมันจะเชื่อในเรื่องของโชคชะตาผมลิขิตอยู่แล้ว แต่คนที่ไม่เชื่อคือสามคนนี้
อ่า
อ่า
ใช่
ผมแค่รู้สึกว่า คือการที่เราจะไปหาคนรักหรือว่าใครสักคนอย่างนี้ใช่ไหมครับผมรู้สึกว่า
อืม
เราเลือก
เราเราต้องคนเลือกเองเราต้องออกไปหาเอง ไม่ใช่แบบมีคนมาบอกให้เราเอ้ยเธอแต่งงานคนนี้เธอคู่คนนี้ดิมันก็มันไม่ได้
อืม
เรารู้สึกว่า
ใช่
ทุกอย่างเราต้องทำด้วยตัวเองครับผม
ใช่
แล้วมันก็จะเถียงกันอย่างเงี้ยครับ ในกอง
ใช่แล้วก็แล้วก็เลยได้นำไปใช้ในซีรีส์ด้วยเลย
ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วของ
ใช่
ครับผม
ของคู่เรา
ของพวกเราเป็นยังไง
หมายถึงเชื่อเรื่อง soulmate หรือว่าไงครับ
อ่าฮะเรื่อง soulmate เนี่ย
อ่าฮะ
ของเรารู้สึกว่าเราไม่เชื่อทั้งคู่แต่ว่าในตัวละครน่ะตัวแสงเทียนจะเป็นคนที่เชื่อเรื่อง
ใช่แต่แต่ตัวละคร
soulmate มากๆจะอยู่ทีมพิพัฒน์
อ่า
ส่วนลมฝนก็จะไม่เชื่อเลย
ใช่
อ่า
ใช่ ใช่เพราะว่าเขารู้สึกว่า เหมือนเหมือนพี่เติ้ลพูดใช่เหมือนพี่เติ้ลพูดเมื่อกี้ครับใช่ลมฝนเป็นคนที่มีความคิดของตัวเองสูง
ตัวนี้คือเด็กวิทยาศาสตร์สุดๆในเรื่อง ทุกอย่างต้องเป็นเหตุเป็นผลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ครับใช่
อย่างเสือล่ะคนที่เราเราอ่ะไม่เชื่อแต่อยู่ๆต้องมารับบทเป็นคนที่แบบเชื่อในเรื่องของ
พอรู้สึกว่าเราเรา แป๊บนึงนะครับขอ
<laughs> เรียบเรียงก่อน
เรียกได้ไหม
หนึ่งสองสามเอ้าหายไปเลยทีเนี้ย
เอา ครับ
ไม่พอพอรู้สึกว่าเราเราได้เห็นเราได้อ่านบทครับผมเราได้อ่านบทแล้วเราเห็นความพยายามของพิพัฒน์ที่เขาแบบ เขาพยายามจริงๆที่จะให้ได้คุยกับคนนี้
อืมอยากจะทำความรู้จัก อืม
เรารู้สึกว่าในตัวแสงเทียนน่ะ ไม่ได้เชื่อว่าสองคนเนี้ยจะต้องแบบรักกันเป็นแฟนกันขนาดนั้นแค่รู้ว่าอย่างน้อยอ่ะให้ได้ลองทำความรู้จักกันก่อนเขาอาจจะไม่ได้จบลงเอยด้วยการที่เป็นแฟนกันแต่อย่างน้อยให้เป็นคนที่แบบมีความรักต่อกันไม่ว่าจะในทางไหน
อืม
มันเป็นซีรีส์เรื่องความรักกันเนาะ
ครับ
ใช่
ฉาก เอ็น ซี ต้องมี ฉาก เอ็น ซี เรื่องนี้เป็นไงฮะตั้งใจถ่ายไหมหรือยังไง
เออ กระพริบตาปิบๆเลย
มันมันมัน
เมื่อกี้ในในใน teaser มันก็ดูเดือดอยู่
เออ
เหรอครับ
มัน มันก็ต้องมีอยู่แล้วครับมันผมว่ามัน
<laughs> คือเหมือนเรื่องเรื่องเราเป็นวัยทำงานด้วย
อ่า
มันก็จะมีความความรู้สึกความอยากจะสานสัมพันธ์ของตัวละครที่มันโตขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
มันก็จะมีความลึกซึ้งในด้านการสัมผัสการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกพิเศษที่สุดหรือว่ามีความความสุขที่สุดในใน moment นั้นอะไรเงี้ย
ก็ก็ เป็นการถ่ายทอดอีกมุมหนึ่งของตัวละคร
อ่า
ใช่ครับ
สุดยอดช่วยพูดหน่อยช่วยพูดหน่อย
เออ
ใช่ใช่ประมาณนี้
เราก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของตัวละครในเรื่องนี้
อืม
อืม
ด้วย
ครับ
แต่ว่าเอ็น
อ่า
ซี พวกเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แค่จะมาแบบ
ทำไมทำไม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
คือคือ
มันจะมีที่มาที่ไป
มันยังไงมันยังไง
ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือ
อ่าฮะ
อ่า เขาเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นความ art มันเป็นความมันเป็นมันเป็นความ
อ่า present เป็น art
express อารมณ์ของตัวละครออกไปแล้วมันแล้วมาบรรจบกันอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่จะแบบว่าเฮ้ย พี่จูบผมผมจูบพี่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับผม
อืม ใช่
เรื่องนี้เรื่องนี้เป็นไงมีความทุกรสไหมฮะหรือว่าเฉพาะแค่เรื่องรักอย่างเดียว
ต้อง มันมีทุกรสแน่นอนเพราะว่าความรักของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสุขอยู่แล้ว
โอ้ยครบครับจาก
อ่าฮะ
ความทุกข์
อืม
มือที่สามต่างๆอะไรเงี้ย
อ่าถามด้วย
เรื่องอดีตต่าง
อ่าครับ
อ่า มันมันมี relate กับเรื่องของครอบครัวด้วยเหรอ
มีครับมีมีมีครับ
ๆอืม
อย่างที่บอกก็คือในตัวแสงใต้เนี่ยจะมีพี่น้องอยู่สี่คนเนาะมีแสงเทียนเป็นน้องชายแล้วก็แสงเหนือพี่ชายแล้วก็แสงจันทร์เป็นน้องชายคนเล็กสุดอย่างเงี้ยครับก็จะมีครอบครัวภาพครอบครัวมาเป็นคอนฟ lict หลักประเด็นหลักที่ทำให้แสงใต้เนี่ย เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นใน อี พี หนึ่งครับผม
ก็คือไม่เชื่อในเรื่อง soulmate
ใช่ครับก็ตั้งแต่แบบ
อืม
อี พี ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเห็นว่า เขาจะจะค่อยๆเฉลยว่าแสงใต้เจออะไรมาในอดีตครับผม
ในฐานะแสดงคิดว่าคุณดูจะเปิดรับเรื่องนี้ขนาดไหน
ก็อยากให้เปิดรับกัน
อืมอืม
อืม
เรารู้เรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องของเรื่องเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ
ใช่ใช่
คนดูอาจจะคิดว่ามันอาจจะเข้าใจยากแต่จริงๆแล้วมันเข้าใจค่อนข้างที่จะง่าย
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมคุณรู้สึกเนาะ
รู้สึกเหมือนกันครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่ก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูจริงๆครับว่า
ครับผม อืม
มันสนุกทุกอยากให้ทุกคนแบบเติบโตไปพร้อมกับแสงใต้แบบให้ได้ดูว่าแบบเขาเจออะไรบ้างทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ทำให้แบบความรู้สึกเขาเป็นแบบนี้
อืมอืม อืม แล้วสุดท้ายระหว่างแบบความรักของคนที่ไม่เชื่อในเรื่องโชคชะตาเลยหรือ
อืมจะเชื่อไหม
หรือว่าคนที่เชื่อในเรื่องโชคชะตามากๆเนี่ยจะลงเอยกันยังไงแล้วก็ ตัวละครอื่นๆทุกตัวเนี่ยก็จะมีบทบาทของตัวเขาเองเนี่ยก็อยากให้ลองติดตามดูครับ
อืม
จะสมหวังในความรักไหมพี่
อะไรนะครับ
จะสมหวังในความรักไหม
อันนี้ก็ต้องไปติดตามดู
อ่าถ้าบอกก็คือจะไม่สนุก
ใช่ ถ้าบอกเดี๋ยวจะจะไม่สนุกแต่ว่า
แต่ว่าบอกได้อย่างเดียวไม่เหมือนนิยายครับ
อืม
แค่นี้อ่าบอกได้อย่างนี้ครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายตอนจบไม่กี่แบบ
โอ้
<laughs>
โห
Endgame สิบสี่ล้านแบบ
Endgame
อะไรอ่ะ
multiverse ไม่ใช่ lensverse นะเนี่ย multiverse
เป็น multiverse
เอาไปเลย
ครับ
ครับอยากให้ติดตามอยากให้ติดตาม
อืมครับผม
อ่ะงั้นฝากให้ติดตามเลยค่ะทางไหนบ้างอะไรบ้างเวลากี่โมงทีละ
อ่ะ
ครับผมซีรีส์ลาปุยของเรานะครับ ก็จะ on air ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบ นะครับผมแล้วก็สามารถรับดู
รับชม
รับชม
รับดู
รับชมย้อนหลังได้ทาง iQIYI หรือว่า
ย้อนหลังทางไอซี
ไอ คิว ดอท คอม นะครับ ก็จะมีเป็นเวอร์ชัน uncut ครับเวลา
เวลาห้าทุ่มสี่สิบครับ
ใช่ครับผมสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ
ครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยคร
ได้ครัับ
บ
โอเคขอบคุณค่ะ
มากครับผม